สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ตำบลป่าแดงนะครับ บ้านหนองแขม พอดีขับรถผ่านมาเจอเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ท่านกำลังจะหาหญ้ามาให้วัวอยู่นะครับ ก็เลยขออนุญาตท่านถ่ายคลิปวิดีโอเผื่อท่านจะได้เผยแพร่ความรู้นะครับ ให้กับผู้เลี้ยงวัวหรือท่านที่คิดจะเลี้ยงวัวนะครับ วัวของท่านรู้สึกว่าจะมีสองตัวนะครับ เป็นวัวตัวเมียทั้งคู่เลยนะครับ ท่านกำลังจะให้อาหารให้หญ้ากับวัวอยู่นะครับ เป็นวัวบราห์มันนะครับ เป็นวัวบราห์มัน ตัวนี้โครงสร้างใหญ่เลยนะครับ ส่วนสูงนี่น่าจะ 145 บวกแล้วนะครับ ส่วนแม่นั้นเป็นลูกกระทบนะครับ เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์เจ้าของวัวหน่อยนะครับ ป้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้อจื้อหยังจ๊ะครับ
ผมชื่อพระผาสิงห์ บ้านหนองแขมครับ
พัด ป้อพัดเนาะ
ครับ
ป้อเลี้ยงวัวมานี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้ หลายปีแล้ว โอ้ เลี้ยงสองนอนมา
กะ ตอนไอ้ป้อเลี้ยงนักที่สุดนี่กี่ตัวครับ
จะมันเลี้ยงขาย เลี้ยงขาย
อ๋อ ป้อก็เลี้ยงขายเหมือนกัน
ครับ
หาซื้อมาได้ เขาจับราคาก็ขายเจ้า
ครับ แต่ก่อนมันลูกมันเนาะ เลี้ยงมา เลี้ยงมาก็ส่งลูกเฮียน เอาลูกมันซื้อมา ซื้อมาเนี่ย
อ๋อ ก็คือได้ลูกก็ขายลูกไป จับบาง
ขายไป
ขายไป บางครั้งก็ขายตึงกู้แม่ลูก
ครับ
แล้วชุดนี้ได้มาเมินแล้วยังครับป้อ
โอ้ นี่เมินแล้วนี่ เพราะว่าทำงานให้เขาไปเลี้ยงบัดลูกอะ เอาคืนมาเนี่ย เขาส่งคืนมาก็เลยมาเลี้ยงเนี่ย
อ๋อ ป้อเอาไปปั่นให้เขาเลี้ยงตัว
ครับ
ให้คนอื่นเลี้ยงจ้างนะครับเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็แบ่งลูกกันแล้ว
ครับ ก็เลยเอามาไว้เนี่ย กำลังได้มานี่ปีปลายแล้วนี่นะ มาเลี้ยงไว้นี่นะ
เป็นกู้แม่ลูกเหรอครับนี่
ครับ คือเขาไปตัว ตัวเองได้ตัวไง คนตัว
อ๋อ นี่เป็นปกตินี่ป้อเลี้ยงงัวก็เลี้ยงงัวโครงสร้างใหญ่ๆ จะเนี่ย
ครับ
งัวเมือง งัวน้อยๆ บ่เลี้ยงเด้อ
เอามาผสมเนี่ย ทีแรกมันเป็นงัวไทยใหญ่นะ
ครับ
ซื้อเขามาแล้วเอามาผสม
ครับ
มันกิน ก่อนมันก็เป็นงัวพันธุ์นี่ไทยใหญ่แล้วเขาผสมมันผสมนักเขานักเขาเอางัวเอาซื้อน้ำเจี้ยวของเขามาผสมมองนี่เนี่ย
ครับ
มันก็เลยใหญ่
มันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ นะครับเนาะ
มันเลยใหญ่
ได้ป้อบราห์มันป้อใหญ่ๆ ใส่เข้าไปมันก็ลูกมันก็ใหญ่ขึ้นติ๊กๆ นะครับ สวยมากเลยครับตัวนี้ครับ ถึงแม้จะสีออกไม่เป็นสีแดงแบบแดงจัดๆ แต่ตัวนี้ก็เป็นงัวไหมนะครับ ทางเหนือเรียกเป็นงัวไหม ข้างบนแดง ข้างล่างออกเหลือง ออกสีเหลืองๆ
ลูกมันเลยไหม แต่มาน้อยแล้วลูกแดงนะครับ ไล่กันไป
แต่ลูกให้ลูกเป็นสีแดง เป็นสีแดงเปลือกมะขามแล้วนะครับ
มันที่ผมต้องให้ว่า
ก้นคือก้นเต็มเลยตัวนี้
แน่เลย
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้ๆ ดูไอ้ ดูก้นดูหางเขานะครับ นี่ครับแม่เขา สูงมากครับเป็นลูกกระทบนะครับ
ลูกมันสองตัวแล้วนะนี่นะ
ครับ ดูโคนหางเก้าหางนะครับ ดูเก้าหาง
เดี๋ยวมันตัว
อย่างใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวมันตัวควายแน่มันถ่ายรูปมาได้
<laughs>
ถ่ายรูปมาได้
นี่ครับให้ล
พูดง่ายู
กมานะครับพ่อเขาเอาบามันแดงใส่เข้าไปนะครับให้ลูกมา ก็ออกมาแดง ก็จะติดหูยาวเหมือนแม่เขาหน่อยนะครับ
เรียกอะไรเนี่ยล่ะ
สวยเลยนะครับตัวนี้ลำตัวยาวนะครับลำตัวยาว เล็บเท้า หู ปากสวยหมดครับตัวนี้สวย ลำตัวยาวมากครับ มีเครื่องก็ดำด้วยนะครับ เครื่องดำ นะครับ มีสร้อย ลึง ไหลมาตาม ใต้ท้องเนี่ยครับสวยนะครับยาวมาจนถึง ราวนมเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้เลือดบามันเข้าไปก็ จะออกเป็น บามันชัดนะครับ นี่ครับคุณพ่อเขาบอกว่าสมัยก่อนนี่เขาก็เลี้ยงไทยใหญ่ครับพ่อดีๆใส่เข้าไป
ผสมลายเจียมันก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย
ผสม พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับจนได้สายพันธุ์แบบนี้ครับ เนี่ยครับอีกหน่อยถ้าได้บามันแดงใส่เข้าไปลูกของเขาก็จะออกมาเหมือน ตัวนี้อีกนะครับเนี่ย สวยแล้วครับตัวนี้ คุณพ่อทำชั้นไว้นะครับเอาไว้เดี๋ยวเก็บเกี่ยวฟางได้ก็จะคุณพ่อก็จะเป็นฟางโหบนะครับเป็นฟางโหบเอามาไว้ข้างบนเนี่ย
แล้วเขามาไหวบนมันถึง พอหน้าแรงไปแล้วมันหูต่างไปไปหมดแล้วบางที
ก็เลี้ยงงัวเนี่ยมีใครมาช่วยครับ
มีเลี้ยงคนเดียว
เลี้ยงคนเดียวลูกยัง
ลูกก็ทำงานนอนทำงานนอนมันจะใครเลี้ยงกัน
ลูกทำงานหมดเนาะ <laughs>
เดี๋ยวอยู่มาได้นะ
ครับ
ก่อนเห็นนอนเห็นหนังสือนะพอโตขายปีไหนครับก็มันเป็นผู้ก็ขายแล้วก่อนมันจะแปลงที่นี่เนาะตัว 7-8 พัน
ครับ
7-8 พันก็ส่งนอนเห็น อยู่ในทำงานหมดแล้วลูก มันก็จะเคยเลี้ยงกันเนาะ
อืม
แต่อยู่บ้านมาได้งอมที่นี่กันเลย
อืม
แต่ครับก่อนมาเดียวหัวกูอู้ไปหลายหมื่นนะก็ดูแม่แสนหมดเลย
อืม โอ้โห ครับ
แรงมากก็เอามัดที่ต้องหลอกที่นั่นนะถ้ามันเนี่ยอย่างแล้วนะ
อืม ครับ
เอาไปมัดแฮมที่นะแล้วอย่างปุ๋ยแต่เขาจะเราไม่ใส่ดูน้ำมันนี่ ใช่อย่างนี้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอย่างที่เนี่ย
อืม ครับคุณพ่ออายุต่อใดแล้วนี่
นี่61แล้วมันเดียวนะ
61
เราก็ไปป้านั่นเมื่อกี้เนาะแต่นั่นเขาเกิดก่อนไปหน่อยก่อนไป2
อ๋อ
เดือนนั่นนะ
อ๋อ ก็61เนี่ยก็ได้ รับเงินเดือนแล้วยังนี่
ครับได้แล้ว
ได้เงินเดือนประจำเดือนแล้วเนาะ <laughs> เงินเดือนผู้สูงอายุครับท่านผู้ชมครับ
เดือนละ ครับ เดือน 600 600 ครับ
ผมหยอกคุณพ่อเล่นครับ <laughs> ก็ตุกยากกว่าเปล่าเลี้ยงงัวนี่
มันก็เอาห้องว่าถ้าหน้าฝนลงมานะ ถ้าฝนลงมามันก็ตุกห้องครับ
ตุกเรื่องไป
ครับเกี่ยวหญ้าแต่เกี่ยววันวันต่อวันจะเกี่ยวตุ้นได้ว่างัวบางครั้งมันจะใครกินได้ห้ามคืนมันเหลียงมันไม่ใครกิน
เก็บเกี่ยวหญ้า อ๋อคุณพ่อก็อาศัยเกี่ยวทุกวันเอา
ครับทุกวันเนาะ
บอกเกี่ยวมาละไว้เนาะ
เกี่ยวล่าไว้อะมาตุ้นอย่างเขา
ก็ งัวได้กินหญ้าสดๆอีกแล้วเนาะ
ครับ เนี่ยสดๆอีกนะมันก็มีวันข้ามวัน
เอาใจใส่เต็มที่ เขาจะได้ตอบแทนเขาเนาะ
เนี่ยมันก็เลยบ่ผอมเลย มันอ้วนเลี้ยงมันสมบูรณ์นี่กล้วยมันกินแค่นั้นนะ
อ๋อกล้วยตัว แล้วช่วงที่โรคระบาดที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อได้ฉีด
นี่ก็ ฉีด นี่ที่แรกมันฉีดมันล้นเพราะมันมีหอยแล้วผมหันมันมีหอยมันมี
อ๋อ
ตุ่มสองตุ่มก็หาเขามาฉีด
ฉีด
ตัวนั้นฉีดก่อน
ตกอยู่ตัวประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ๊ะก่อนนี่มันกี่ร้อยมัน200-300เหมือนกันนะ
ตัว300เนาะประมาณนี้แหละครับตัว300เพราะว่าวัคซีนน่ะมันเปิดแล้วมันต้องฉีดให้ครบ
ใช่หมดเลย
ครับต้องใจหมดมาขั้นเขาซื้อ
หมดเลย แล้วนะเขาเหลียวมาเนี่ยเขาเลยมาห้องนี่
ครับ
ตัวนั่นตัวนี้มันมันตัวน้อยสีตัวน้อยตัวเดียวนี่สีไม่รู้นี่มันพอเปลี่ยนแล้วนี่หายไปแล้วนี่เขามาฉีดนี่ <laughs> หายไปแล้วมันตุ่มสองตุ่มมาได้
ครับ ก็เป็นแต่หายเป็นบ่เยอะเนาะ เป็นบ่เยอะ
เป็นมาเยอะแถวนี้นะ
มันมีภูมิต้านทานครับสูง
ครับ ขาย
คุณพ่อบอกว่า คนแถวบ้านเนี่ยก็แวะเวียนจะมา ถามอยู่เรื่อยครับ มาจีบอยู่เรื่อยอยากให้คุณพ่อปล่อยนะครับแต่คุณพ่อยังไม่ปล่อยไม่เปิดราคานะครับ ก็ ขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ